ว่าด้วยธรรมที่พระสมณะทรงทราบ คำว่าทรงทราบแล้วในคำว่า และธรรมเหล่าใดพระสมณะทรงทราบแล้ว ตรัสไว้ได้แก่ รู้แล้วเทียบเคียงแล้วพิจารณาแล้ว ทำให้กระจ่างแล้ว ทำให้แจ่มแจ้งแล้วตรัสสอนตรัสไว้ คือทรงบอกแสดงบัญญัติ กำหนดเปิดเผยจำแนก ทำให้ง่ายประกาศไว้แล้วว่า สังขารทั้งปวงไม่เที่ยง สังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา เพราะอวิชชาเป็นปัจจัย สังขารจึงมี เพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะจึงมี เพราะอวิชชาดับสังขารจึงดับ เพราะชาติดับชรามรณะจึงดับ นี้ทุกข์นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา เหล่านี้อาสวะ นี้คืออาสวะนิโรธคามินีปฏิปทา ธรรมเหล่านี้ควรรู้ยิ่ง ธรรมเหล่านี้ควรกำหนดรู้ ธรรมเหล่านี้ควรละ ธรรมเหล่านี้ควรเจริญ ธรรมเหล่านี้ควรทำให้แจ้ง เหตุเกิดเหตุดับคุณโทษ และการสลัดออกแห่งผัสสายตนะหก แห่งอุปทานขันธ์ห้า แห่งมหาภูตรูปสี่ รู้แล้วเทียบเคียงแล้วพิจารณาแล้วทำให้กระจ่างแล้ว ทำให้แจ่มแจ้งแล้ว ตรัสสอน ตรัสไว้ คือทรงบอกทรงแสดงบัญญัติกำหนดเปิดเผยจำแนก ทำให้ง่าย ประกาศไว้แล้วว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมดล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา สมจริงดังที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ว่า ภิกษุทั้งหลาย เราแสดงธรรมเพื่อความรู้ยิ่ง มิใช่แสดงเพื่อความไม่รู้ยิ่ง แสดงธรรมมีเหตุผล มิใช่แสดงธรรมไม่มีเหตุผล แสดงธรรมมีปาฏิหาริย์ มิใช่แสดงธรรมไม่มีปาฏิหาริย์ พวกเธอควรทำตามโอวาท ทำตามคำสั่งสอนของเรานั้น ผู้แสดงธรรมเพื่อความรู้ยิ่ง มิใช่แสดงเพื่อความไม่รู้ยิ่ง ผู้แสดงธรรมมีเหตุผล มิใช่แสดงธรรมไม่มีเหตุผล ผู้แสดงธรรมมีปาฏิหาริย์มิใช่แสดงธรรมไม่มีปาฏิหาริย์ ก็เป็นการเพียงพอเพื่อความยินดี เพื่อความปราโมทย์ เพื่อโสมนัส พระผู้มีพระภาคตรัสรู้โดยชอบด้วยพระองค์เอง พระธรรมอันพระองค์ตรัสไว้ดีแล้ว พระสงฆ์เป็นผู้ปฏิบัติดีแล้ว ก็แลเมื่อตรัสเวยากรณภาสิทธินี้ ทั้งหมื่นโลกธาตุ ก็ได้สั่นไหวแล้ว รวมความว่า และธรรมเหล่าใด พระสมณะทรงทราบแล้วตรัสไว้ ด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า ธรรมแม้เหล่านี้คือความโกรธความเป็นคนพูดเท็จ ความสงสัย เมื่อความดีใจและความเสียใจทั้งสองมีอยู่ ก็มีบุคคลผู้มีความสงสัย พึงศึกษาเพื่อหาทางแห่งญาณ และธรรมเหล่าใดพระสมณะทรงทราบแล้วตรัสไว้ ธรรมเหล่านั้นเมื่อความดีใจและความเสียใจทั้งสองมีอยู่ก็มี104พระพุทธเนรมิตทูลถามว่า ความดีใจและความเสียใจมีต้นเหตุมาจากไหน เมื่ออะไรไม่มี ความดีใจและความเสียใจเหล่านี้จึงไม่มี ขอพระองค์โปรดตรัสบอกเรื่องความไม่มี และความมีว่ามีต้นเหตุมาจากสิ่งใดแก่ข้าพระองค์